ຕອນຊອກເກັດ.
สบายดีทุกคน สบายดี FC ที่น่าฮักเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองเอื้อยน้องสาวลาวคำม่วนเนาะทุกคน ทุกคน มื้อนี้อันตู้กับเอื้อยต่ายหั้นแหละ ได้ปลามาอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ ได้ปลาดุ ได้ปลาดันนะ เพราะว่าฮอดยามมันดูดหนองดูดหยังหั้นนะทุกคน ก็เลยแบบไปเอาปลาเอาหยังมาเนาะ แล้วว่า แต่ว่ามีเมนูอีกทุกคน มื้อนี้มีเมนูอีกแล้ว แต่แบบว่าเมนูมื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้ มื้ออื่นหรือว่ามื้อฮือจึงได้กินนะทุกคนเนาะ นั่นก็คือเมนูส้มปลานะทุกคน ส้มปลาบ่ หรือว่าหยัง
ส้มปลา
ส้มปลาทุกคนเนาะ อันนี้โตนี้จะเป็นโตที่เอื้อยต่ายเพิ่นอันนั้นแล้วเด้อทุกคน เพิ่นมาหยังตัดหัวตัดหาง แม่น ซอกเกล็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แต่ปลาที่เฮาเอามาเฮ็ดนั้นเป็นปลาหยังนี่ทุกคน
ปลารวม
เนาะ ปลานี่จะเป็นปลาตัวน้อยทุกคน ปลาตัวน้อยแล้วก็เป็นปลารวมเนาะ เฮาก็เลยแบบว่าเอามาดัดแปลงอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ มาดัดแปลงเฮ็ดแบบเป็นอันเมนูไว้กินมื้อหน้ามื้อเน้อ เพราะว่าอากาศยามนี้ก็มันก็เย็นๆ เนาะ กินข้าวก็บ่อยากแซ่บทุกคนเอ้ย แบบว่า
บ่เป็นตานั้นเนาะ มื้อหน้ามื้อเน้อ
<laughs> แบบเฮากินข้าวกินหยังบ่อยากแซ่บแบบนี้นะทุกคน ก็เลยแบบว่าเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังไว้กินเนาะ กินกับข้าวกับหยัง มันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้เฮาหั้นกินข้าวได้หลายแน่เนาะทุกคนเนาะ ทุกคนก็เป็นคือเดียวกับตู้บ่ ถ้าว่าไผเป็นก็ CF มาบอกเด้อทุกคนเด้อ ไป บัดนี้ตู้สิพาทุกคนไปเบิ่งเลย อันเอื้อยต่ายเพิ่นเฮ็ดแนวใดแน่เนาะ ไป นี่เนาะ อันนี้จะเป็นอันที่เอื้อยต่ายเพิ่นอันซอกเกล็ดตัดหัวตัดหางแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ นี่เพิ่นก็กำลังตัดหัวตัดหางเนาะทุกคนเนาะ ก็สิเฮ็ดประมาณแบบนี้เลยนี่ ย้านทุกคนบ่เชื่อว่าเอื้อยต่ายเฮ็ดนะทุกคนเนาะ ให้เบิ่งหน้าใกล้
ๆ ตัดหัวตัดขี้
แม่น ตัดหัวตัดหางตัดขี้ ขี้มันหั้นนะทุกคน เข้าใจบ่ ขี้แบบนี้นะ ทางเทิงมันนี่นะทุกคน เขาเอิ้นขี้แม่นบ่ทุกคน นี่ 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 อันนี้
ก็จะเป็นขี้ โอ้ย เขาก็ฮู้อยู่แล้วที่บอก
แม่นบ่
ขี้
นี่ทุกคน หลายเนาะทุกคนเนาะ ปลาเนาะ
บ่แห้งหมดมื้อมื้อนี้
แม่น ย้านได้เบิดมื้อเลยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ก็ไปให้เอื้อยต่ายเพิ่นอันเซาะเกล็ดเซาะหยังต่อไปเนาะ เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เอื้อยต่ายเพิ่นหั้นกะอัน มาหยัง เซาะเกล็ด เซาะเกล็ดตัดหัวตัดหางแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เอามาทุบเนาะทุกคนเนาะ นี่จะเป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่นทุบเนาะ โอ้ย แมงวันก็จะมาบินมาตอมเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนาะ นี่เพิ่นก็จะมาทุบแบบนี้เนาะ ทุบนี้เพื่อให้อันก้างมันมุ่นเนาะทุกคนเนาะ ก้างมันมุ่นมันอ่อนหั้นนะทุกคน แล้วเพิ่นไปทุบบัดนี้ แล้วเพิ่นก็ไปพัก พักแล้วเพิ่นก็เอาไปตำเนาะทุกคนนะ เอามาเจอกันตอนที่เพิ่น ตำทุกคนเนาะ ตำแบบປຸງอันปลาอย่างนั้นทุกคน เพราะว่านอกจากทุบแล้วยังสิไปพักอีกหั้นนะ ຢ້ານມັນຫຼາຍຂັ້ນຕອນ ຢ້ານທຸກຄົນແບບວ່າ ໂອ້ ຄືນານແລ້ວແທ້ແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ໄປເຈີກັນຕອນທີ່ຕຳແລ້ວກະຫໍ່ເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບາດນີ້ໄປ
ໃຕ້ອັນຜັກແລ້ວເລີຍ ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະນີ້. ນີ້ ໃຕ້ກະຊິມາຕຳເຄື່ອງ ມາປຸງ ມາເບິ່ງກັນເລີຍ. ອັນນັ້ນ ນີ້ ກະທຽມ ກະທຽມເລີຍທຸກຄົນ ກະທຽມທີ່ໃຕ້ປອກກະສອງຫົວ ນ້ຳຕານ ນ້ຳຕານເຮົາກະຊິ ກະເອົາໃສ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ພໍ ເກືອ ແປ້ງນົວ ເກືອນີ້ ໂອ້ ໃສ່ຫຼາຍ ໃສ່ຫຼາຍກະແຊບຫຼາຍ ໃສ່ຫຼາຍກະເຄັມນະທຸກຄົນ. ໃສ່ສ່ຳນີ້ບໍ່ ເບິ່ງ ໃສ່ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມາ ຕຳ ໄວ້ ສົດຜົງ. ຕຳໃຫ້ໝຸ່ນລະອຽດ ບໍ່ໃຫ້ແຫຼກ ໃຫ້ເຫຼືອ ໃຫ້ໝຸ່ນ. ໂອ້ຍ ຜົງ ຊ່ວງນີ້ມີແບບ ຢາກມີຊອດເດັດຫຼາຍເນາະ ແບບຢາກເພາະຢາກຜົງ. ຕຳ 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 ຕຳ. ເກດເຮັດເປັນບໍ່?
ບໍ່ ເຮັດບໍ່ເປັນ.
ເປັນຫຍັງຄືເຮັດບໍ່ເປັນ? ເປັນຫຍັງເປັນແມ່ຍິງລາວຄືເຮັດບໍ່ເປັນ?
ເຮັດບໍ່ເປັນ ມີແຕ່ກິນເປັນຊື່ໆ.
ເຮັດບໍ່ເປັນແຕ່ກິນເປັນເນາະ.
ເອີ ສົມໝູສົມປາໄດ້ເຮັດບໍ່ເປັນ.
ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ໂອ້ຍ ນີ້ເຮົາກໍຊິຕຳປະມານແຫຼກສ່ຳນີ້ແຫຼະນີ້. ມາບັດນີ້ ມາຫຍັບເຂົ້າມາ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຊີ້ນປາ ປາຫຍັງນີ້? ປາຫຍັງນີ້?
ບ້ານເຮົາລະເອີ້ນປາກະເດີດ ເຂົາເອີ້ນປາຫຍັງເກາະ ປາສະລິດບໍ່?
ປາກະເດີດເນາະ ແມ່ນລະ ສົ້ມປາກະເດີດທຸກຄົນ. ປາກະເດີດເຮົາເອົາໄປ ເອົາມາເຮັດເປັນ ປຸງເປັນອາຫານ. ປາຫຍັງເກາະ?
ປາກະເດີດ.
ປາກະເດີດ ບ້ານ
ບໍ່ຮູ້ວ່າອັນແມ່ນບໍ່ ເອີ້ນປາສະລິດຫະ?
ແມ່ນບໍ່? ບ້ານແຕ່ລະຄົນເນາະ ເອີ້ນປາຫຍັງເກາະ? ຈັກປາຫຍັງລະບໍ່ຮູ້ ອ່ະ ຮູ້ແຕ່ວ່າຕຳໄປນີ້ທຸກຄົນ. ນີ້ທຸກຄົນນີ້ ຫຍັບເຂົ້າມາ ນີ້ ໃຕ້ກະສີຂຽວຕຳເນາະ ຕຳແລ້ວກະຈັ່ງອັນມາຫໍ່ທຸກຄົນ. ເອົາ ເປັນວ່າຈັ່ງຊີ້ຊະ ອັນໄປພົບກັນຕອນຫໍ່ເລີຍ. ໃຕ້ຊິຕຳເຄື່ອງ ຕຳປານີ້ແຫຼະ ໄວ້ຕຳເຄື່ອງ.
นี่ทุกคนไปตายห่อเนาะ เฮ็ดอย่างนะพึ่งวับพึ่งวับขนาดเนาะ
เอาผึ่งให้เบิ้งแล้วก็ใส่
ให้เบิ่งเนาะว่าทางในมีหมักเพชรเนาะมีหมักเพชรมีกระเทียมมีอัน
กระเทียมบ่ได้ใส่เพราะว่าใส่หลายแล้วตำใส่หลาย
เบาเลยไปใส่เนาะ
ส้มปลาจะบ่ได้ใส่กระเทียม
จะไปใส่กระเทียมทุกคนจะใส่แต่ใบมะยมยัดไส้ <laughs> ใบมะยมเอาใส่แล้วก็เอาอันหมักเพชรยัดไส้นะทุกคนเนาะแล้วเอ้ยใต้ก็จะห่อ ไปเลยนะทุกคนเนาะ เพิ่นจะห่อวันนี้เพราะว่าเรื่องส้มเขาแล้วไว้ใจเพิ่นได้เพิ่นว่าบ่ว่าห่อส้มปลาห่อส้มหมู ห่อเป็นเบิดเนาะทุกคนเนาะเพิ่นเว้าหั่นนะ นี่ อันนี้ก็ตากล้องเฮาเนาะทุกคนเนาะตากล้องเฮาก็ละเลยหน้าที่หลายแล้วเดี๋ยวนี้หามาเซ็ตตองแหละตู้เลยเป็นตากล้องแทนแบบนี้หั่นนะทุกคน ตายเนาะเว้าหลายขนาดเลยเพราะว่า <laughs> โมเมนต์นะทุกคนเนาะเพราะว่าอันเอเกตเพิ่นเอาว่าค่อยสิเซ็ตตองให้ว่าให้เจ้าอันไปอันนั้นซะวะ มาเป็นตากล้องแทนค่อยเพิ่นเว้านะ
มาห่อส้มซอยน้ำแน่น
ให้ค่อยอันเข้ากล้องน้ำเน่เพิ่นเว้า นี่ทุกคนไปตาย ตบ ทุกคนจื้อบอกคลิปมีคลิปใดคลิปหนึ่งบอกคลิปห่อส้มหมูบอกส้มปลาว่าเอ้ยใต้นะ
บ่ใบตบได้
ตบก้นแล้วมาตบหัวอีกนะ
<laughs> น้องตู่เป็นคนตบ
นี่นะทุกคนเนาะ
มาเด้อทุกคนมาห่ออันส้มปลาซอยอันไว้ตายแน่ ไว้ตาย
มาห่อส้มปลาซอยเพิ่นให้เด้อทุกคนเด้อเขาว่ามันไผ่ใจดีหั้นนะมีเวลาว่างๆก็มาห่อซอยเพิ่นให้เด้อทุกคนเด้อนี่ อันส้มปลานี่ค่ะเฮ็ดกินเนาะ เฮ็ดกินแล้วก็ เฮ็ดอัน ให้เอเกะนำทุกคนเนาะแบ่งปั่นเดียวมากินเพราะว่าเฮ็ดน้ำเดียวแล้วก็ บ่ได้เฮ็ดขายบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อทุกคนเด้อเขาว่ามันไผสนใจก็สั่งได้เนาะทุกคนเนาะ
เฮ็ดให้ผู้บ่าว
บ่าวได้
<laughs> เฮ็ดให้ผู้บ่าวหาก่อน
หาก่อนเนาะยังหาก่อนเนาะทุกคนเนาะ
ให้เอเกตเราเพิ่นสิเฮ็ดไปให้ผู้บ่าวแต่ให้เพิ่นหาก่อน
เอาเพิ่นว่าจากสารเลยทุกคนผม เฮ็ดขนาดตั้งตาเฮ็ดขนาดเนาะสองคนเนาะผู้ห่อก็ห่อผู้เฮ็ดก็เฮ็ดอันรู้สึกว่า
ตั้งตา
อยากอัน ช่วงนี้อันคือว่าอากาศก็เย็นๆอยู่หากบ่ได้อบอุ่นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามีผ้าขาวคั่นอยู่ก็มันนะก็เลยแบบนั่งห่างๆเดี๋ยวไว้เนาะทุกคนเนาะอีกอย่างหนึงก็ช่วงนี้โควิดเนาะแม่น
แต่ว่าอยู่เฮือนน้ำเดียวทุกมื้อ
แม่นโควิดเนาะทุกคนเนาะอยู่ห่างๆกันไว้ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยทุกคน
แล้ว เห็นลูกปุอยู่ งามบ่
ทุกคน CF บอกเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเอาว่างามหันนะเอองามบอกว่า เพิ่นว่าว่างามบอกเพิ่นว่านะทุกคนเนาะ CF บอกเพิ่นเด้อทุกคนเด้อ เขาว่าแม่นไผว่าว่างามหันนะและก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนี่ยเด้อทุกคนขอกำลังใจเนาะค่ะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้เอ้ยใต้เนี่ยเด้อ <laughs>
ว่าจังนี้บ่
แม่น
เป็นกำลัง ใจให้เพิ่นเนี่ยเด้อเอาเอเกตเอเกตเด้
มาเสียสวยนี่เด้อ
<laughs> อ่ะทุกคนเอ้ยเกดอันตะกล้องเฮาผู้อยู่เบื้องหลังค่ะ
มาใส่เสื้อนี่เด้อ
สมอันเป็นตะกล้องอีกเนาะทุกคนเนาะเพิ่นอยากอายๆกล้องค่ะนะเวลาเว้าเวลาอยากเพิ่นก็บ่อยากแนมกล้องบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ
อ้าว
พอเพิ่นอายกล้องค่ะนะ
แม่นเอามาทุกคนบัดนี้กะ เฮาเฮ็ดมากะอยากอันเติบหนึ่งแล้วเฮากะสิได้โคอันปิดคลิปเนาะก่อนเฮาสิจากกันไปกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยน้องสาวลาวคำม่วนเฮาเพื่อสิมี แฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเพราะว่า สิให้น้องตู่เพิ่นมาจีกตองให้ตาย <laughs> เพิ่นนั่งดนแล้วสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบใจบ๊ายบาย
บ๊ายบายนี่แม่ทางนี้ อ่า